ฮะ อะไรนะ อ๋อ โพไซดอนเหรอ เขาว่ากันว่าโพไซดอนน่ะมีสัตว์เลี้ยงคู่กายคือม้าที่มีส่วนล่างเป็นปลา เขาว่ากันว่าฮาเดสเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงคู่กายคือหมาที่มีสามหัว และเขาก็ว่ากันว่าชาลีเจ้าหญิงแห่งนรกเนี่ย มีสัตว์เลี้ยงคู่กายคือ มังกร Razzle and Dazzle ปีศาจ แพะ หรือมังกร Razzle and Dazzle เป็นอสูรรับใช้ของตระกูลมอร์นิ่งสตาร์ทั้งคู่ได้ถูกส่งให้ไปรับใช้และปกป้องชาลีในตอนที่ชาลียังเด็ก Razzle มีขนสีชมพูบริเวณจมูกจะเป็นสีแดงดวงตาเหมือนกับสัตว์เลื้อยคลาน Dazzle มีขนสีแดงบริเวณจมูกสีชมพูดวงตากลมโต ผู้แต่งวิปซี่ป๊อปได้เผยว่าทั้งคู่จะมีอยู่คนหนึ่งที่มีความฉลาดมากกว่าและทั้งคู่ก็ได้ต้นแบบมาจากตุ๊กตากำมะหยี่ Razzle and Dazzle ได้รับใช้ชาลีอย่างซื่อสัตย์มาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นงานบ้านหรือเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามถึงทั้งคู่จะมีรูปร่างที่น่ารักเพื่อที่จะสามารถเข้ากับชาลีในตอนเด็กได้แต่เมื่อต้องเจอกับภัยอันตราย Razzle and Dazzle ก็ไม่เคยที่จะหวาดกลัวถึงจะเป็น Overlord อย่างอลาสเตอร์ก็ตามจนถึงตอนที่แปด Razzle and Dazzle ยังคงภักดีต่อชาลีไปร่วมช่วยสู้ในสงครามระหว่างโรงแรม hazbin กับสวรรค์เซอร์เพนเทียสได้จากไปแล้วชาลีเต็มไปด้วยโทสะและเธอก็เข้าไปโจมตีอาดัมด้วยความโกรธโดยที่ชาลีมากับ Razzle ส่วนแว็กกี้มากับ Dazzle ถึงศึกครั้งนี้ฝ่ายชาลีจะเป็นฝ่ายกุมชัยแต่ Dazzle ถูกฟันและแทงจนสิ้นใจ ชาลีได้สร้างรูปปั้นของแดซเซิลเอาไว้หน้าโรงแรมเพื่อเป็นเกียรติแก่เขา โดย Razzle ยังคงอยู่เคียงข้างแดซเซิลอยู่เสมอ จนจบตอน ปฐมพมปฐมปฐม เฮ้ยเอ้ยได้ทำประวัติตัวละครบ้างแล้วเว้ย มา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 มีเหลือนิดนึงนะครับพวกแบบเรื่องน่ารู้ก็แบบ Razzle and Dazzle มันมีความหมายถึงกิจกรรมที่ฉูดฉาดและน่าตื่นเต้นนะครับเหมือนเป็นแบบเป็นสำเนียงสำนวนอะไรทักอย่างของภาษาอังกฤษเขานะและนอกจากตุ๊กตายัดนุ่น Razzle กับ Dazzle ยังได้รับการออกแบบมาจากบาโฟเมตอีกด้วยและก็ในร่างมังกรโบของ Razzle จะเป็นสีดำนะครับส่วน Dazzle จะเป็นสีแดงก็คลิปนี้อาจจะลงไวหน่อยก็แล้วกันนะครับก็ <laughs> คลิปสั้นนะเนาะคลิปสั้นทำง่ายทำไวดีส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาก็แล้วกันจะเป็นตัวละครหรือเรื่องน่ารู้หรือเรื่องอื่นเลยก็วันหน้าหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่
I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops.